โอเค test test ครับผม นี่คือ Content Warning ครับ เป็นเกมแนว Co-op ออนไลน์ Horror ครับ ที่ให้เรากับเพื่อนของเราเนี่ยอีก สี่ คน เข้าไปลงไปใต้ดิน แล้วก็ไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ครับ แล้วก็เอามาลงในช่องของตัวเองเพื่อทำเงิน ครับ ให้ feel เหมือน YouTube มันแหละครับ <laughs> เหมือนเขาทำมาเป็น April Fool Day ครับ เขามีให้โหลดฟรีวันเดียวเท่านั้น ตอนนี้ก็ถ้าเกิดจะเล่นก็เนี่ยต้องซื้อ ความจริงเกมมันเล่นได้ สี่ คนครับ แต่ว่าด้วยพลังของ mod ใช่ไหมมันเลยเล่นได้มากกว่า สี่ คนนะ ในไอคลิปที่ผมทำเนี่ย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่มาเล่นด้วยกันวันนี้ครับ แค่นี้แหละ enjoy ครับ อ๋อ เซลฟี่ได้ด้วย เออดีเว้ย ไปเปลี่ยนหน้าแป๊บ Type of face
สวัสด
ไอเวนี
เดี๋ยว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 
ก็ทีนี้ก็ต้องหนีจาก
สวัสด
เอาเปลี่ยนีชื่อเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะติดละ
อะไรอะ ไอ โอไอ ใช่ไหม ไอ โอ ไอ วะ เป็น pick me pick me pick me up ปะ
Pick me pick me pick me up <laughs> ได้เคยดูเคยดู
เคยดูวะ
มันเขียนได้ได้อ่ะ
วาศาสตร์มืด
จะเขียนอะไร
<laughs>
คุณสอนด้วยผมด้วยผมโดนบูลลี่
ผมทำหน้ายิ้มก็พอแล้วกันนะ
กูเรียกว่ายัน
เฮ้ยทำไมมันชูนิ้วได้ด้วย
ประตูไอ้เหี้ยคนจีนตามมัน
เฮ้ยชูชูไง
มันแปลว่าอะไรเนี่ยเบล
ไม่รู้กูไปเอามามั่ว เอาไปผ่านแน่เลย
อ๋อ อันนี้ดราก้อนบอลบอกว่าวะ
ใช่เหรอไอสัญลักษณ์เมื่อเต่าอะนะ
คุณฟาร์มช่วยกู search หน่อย ก่อนที่แม่งเราจะพูแม่ง
แม่งลงไปลงมากูติดแดงอีกละ
วิวมันอยู่นิ่งๆกู search แป๊บนึง มึงสามสิบแปดมึงกดตี
เฮ้ยกายซื้ออะไรอ่ะ
กูไม่ได้ซื้ออะไรเลย อุ้ย โอ้โห Amazon Prime โอ้โหอย่างแรง อะไรวะ Pick up o f a t Light โอ้มึงซื้ออะไรอีกวิว
มึงอ่ะเป็นคนซื้อ
กูไม่ได้ซื้ออะไรเลย
มึงอ่ะซื้อ
มึงซื้อมาทำอะไรเนี่ย
กายไม่กดเล่น
โอ้โอ้ยมึงเดินกันดีๆไม่เป็นเลยไงวะ
เออ
กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่กับใครกล้องอยู่กับใคร
กล้องอยู่กับผม
อ้าวชาร์จแบตยังอ่ะ
อย่าง
มีฟิล์มเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบสี่
ถ่ายถ่ายหมดเลย
ผมบล็อกที่บ้านเมื่อกี้
ปิดปิดปิดเราเจอผีแล้วเราค่อยถ่ายนะ
โอเค
ไกลไกลถ่ายกูถ่ายกูเอาอย่าง
มึงมึงอยู่ไหน
นี่นี่
อ่า มันมืดอะวิว
ผมปาอะไรทิ้งไม่รู้ด้วยตรงเนี้ยเนี่ย
เออ
อะไรอ่ะ
โอเค
จบพอครับ
What the fuck
ของหนึ่งเลย
วิววิว
วิว วิว ฮัลโหล
อะไร
กล้องกล้อง
มีกล้องไปถ่ายแล้ว
กล้อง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 
เปิด
วิวฮัลโหล เออเจอมนุษย์หน่อยค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
birthday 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 อย่าผลักผมอย่าผลักผม
หมดแล้วอ่ะ กล้องหมดแล้วอ่ะ กล้องหมดแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ อุ้ยโอ้โห กูตายแน่เลย มันฝาใส่หัวเลยเมื่อกี้ อ่าเราหมดทุกอย่างเลย ไหนวะ ฮะ เปิดให้เองด้วย What โอ้โห ไม่ใช่ดิไม่ใช่ทางนี้ โอเค ทางนี้ก็ได้วะ ตัน กูตายแน่นอน กูตายแน่นอน อุ้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้โห
คุณคุณกายคุณกายกล้องตายกับคุณกาย
เสียใจ ถ้าเกิดว่าเขาก็ไปเอากล้องนะ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือถ่ายที่บ้านหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเราต้องการแค่ช็อตที่มีผีเพราะว่า
พี่สอน มีหมีแค่ไม่มีหมีมีผีแค่ช็อตเดียว
แล้วเดี๋ยวกล้องอยู่ไหนวะ
พี่เลเซอร์อะไร
หาฝน
เออ
อุ้ยโอ้โห
ยินดีต้อนรับเว้ย
เลเซอร์อะไรที่รัก ต่อหน้าต่อตา
กันคะ
ตุยเย่หมดแล้วกลับกันเถอะ
แล้วมันเปลี่ยนคอนโดไม่ได้เหรอวะผม
ข้างหน้าเป็นตัวอะไรนะพี่
ผมดูศพแอมเบอร์เนี่ยไม่ขยับเลยอะ
เอ ดีครับ เอดีพี่สอน
เอดีเอดี
อ๋อ
อื
โอเค
ม
เอารอดเฉยว่ะ
โอ้โห โอ้โหเก่งมาก
เรียบร้อย
เก่งมาก
แต่เราไม่ได้เลย
โอ้อย่างนี้ก็
อ๋อออกซิเจนเหลือไม่เท่ากันด้วย
เลย
โอ้อดแบบดูที่ผมถ่ายดิ
โคตร
เมื่อกี้เราเหลือเยอะมากเลยนะ
วะ
จริง
วิว
Algorithm figure out that your content was <laughs> no one like your video ไม่มีใครชอบ
เพลงเข้าวีโหวต
โอ้ <laughs> was mid
ชีวิตมึงแม่งธรรมดา
<clears throat> It was only a bad dream เป็นแค่ฝันร้าย
ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวแบบ
มันเป็นแค่ฝัน
โอเคกัน
เกินไป
โอ้โห
อัดอึดอัดไฟฉายเกมนี้มันเหมือนไม่ค่อยสำคัญเลยเนาะ
นี่นะครับ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ย ต้องผมต้องหามุมที่ดีผมต้องหามุมที่ดี เสียงใครวะเสียงลิง เสียงลิงที่ไหน เสียงลิงที่ไหน โอ้โหโอ้โห ลงกันแบบ
สอนภาคเอาไหมคอมเมนต์
พี่สอน พี่สอนอย่าอยู่คออย่าอย่าอย่า
สวัสดีครับ
จะเพลงนี้อ่ะ
อร่อยลองกิน อร่อยลองกิน
แม่เรียลองตามโกกระดิ่งคำฟรอมเดโก
อร่อยมูก
นาทีกันกันโต
สิบห้าบาท
ไหนลองพูดพูดภาษาจีนดิ
ดีกตากตากตาโออาปินแมรี่ลองทำโกไปดูที่คำฟรอมเดโก
โอ้โหแล้วร้องเยอะด้วยนะได้เยอะด้วย
ตีตะตะกระโต
เราถ่ายระหว่างเดินทางมาด้วยก็ได้นะไหนๆเราก็อยู่ที่นี่แล้วอะแล้วก็ ถ่ายนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเพราะเราประหยัดแล้ว
ใช่
我是你没有感情歌，向你谢谢。
ไหนไหนลองพากสิ
นะครับตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าที่แคบ
Ready
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ready to go ไปกันดีกัน
ว่าตีเราเป็นไง โอ้โห ไหนไหนไหน
เออนั่นไงตะกล้องแล้วตะกล้องไหนไหนเนี่ยตะกล้อง
อะไรวะ ตากล้องเนี่ยตากล้องไหนวะ อะไรวะ มองอะไรกูมองอะไรกู
อาบินเมรีลอง
ผลักมันได้ไหมได้ผลักมันได้
เออบูลลี่มันบูลลี่มันบูลลี่มัน
โอ้โอ้โอ้นี่ไงเห็นแล้วผมเพิ่งเห็นโอ้โอ้โอ้
ไม่เห็นเหรอ
มัน
ผลักมันผลักมันผลักมัน
มัน มัน
ผลักมันคนสู้ผี
จริงเหรอเราฆ่ามันได้เหรอ
ขยี้มันขยี้มัน
ตัดมันไม่ใช่ของกู
โอ้
โอ้อาพิเมรี
เฮ้ยเฮ้ย
ลองทำโจโอ้
เออมันวินวอล์ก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 
wind walk wind walk เฮียอะไรวะกูไม่เห็นหาอะไรเลย อุ้ยมีตัวมีตัว มีสองตัวสองตัวเฮ้ย what ข้างบนนั่นเกิดอะไรขึ้น โอ้ เอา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 
ถอยกูถอยถอยทางเคียนี่หน่อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จหนึ่งเสร็จหนึ่ง เสร็จหนึ่ง
โอ้ยทำไมวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย
เฮ้ยโอ้โหเละเละคู่ เละคู่ โอ้ยโอ้ยหลง
กายกายกายถ่ายกูกายกาย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมากูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว อุ้ยปิวปิว อุ้ยเสียงเฮียอะไร มีอีกหลายตัว wind walk แม่ง wind walk แม่ง wind walk ใส่กูแม่ง wind walk ใส่กูเมื่อกี้ โอ้โห
พวกมึงต้องรอดแล้วก็เอากล้องออกไปด้วยเนี่ย
มึงพากูไปหน่อยพากูไปหน่อย <laughs> พากูไปหน่อย อันนี้เปล่าวิว วิว
กายตอนนี้กาย
มาเร็วกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไม่ไปไหนเราหาทางออกกันเนี่ย
เนี่ยทางออกกูจำได้ข้างนี้ใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยที่เราเราเข้าตรงนี้ไปแล้วเข้าตรงนี้ทางนี้ทางนี้นี่ ใช่บอกว่าเฮีย
อ้าว
<laughs> ชิบเป่ง
ทางออกที่
wind walk แม่ง wind walk อีกแล้ว ไม่ใช่นี่ศพเดิมนี่ที่เดิมนี่ที่เดิมผิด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 
มันขึ้นได้อย่างเงี้ยจะตายแล้ว
อะไรนะ
อีกห้าสิบวิจะตายแล้ว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
กูไปแล้ว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ตอบคำถามตอบคำถามให้หน่อย
ไม่ไม่ไม่ผมต้องห้ามตายผมต้องห้ามตาย กูห้ามตายกูห้ามตาย ทางไหนวะพี่สอน
ไม่รู้ไม่รู้
ทางนี้เหรอ
ผมคอยปล่อยให้มันมา
เฮ้ยมึงทางไหนกันวะทางไหนวะ
ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้
ทางนี้เหรอ กล้องอยู่ผมอยู่กับผมกล้องอยู่กล้องยังรอด Holy shit Holy shit เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูวิ่งแล้ว
กล้องเหลือเท่าไหร่กล้องเหลือเท่าไหร่
ได้อยู่ footage ดี footage ดี
กล้องเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ยแบบ
ห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ไง ดูเหลือรอด อ้าว โอ้โหจะตก
อู้อย่าตกอย่าตก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนออกค่อยถ่ายตอนออก
นี่ไง
ไอ้ตัวหอยทากอะเราไอ้ตัวหอยทากอะเราผลักมันได้ด้วย
โอ้โห
ผัก save เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเซลฟี่เซลฟี่ตอนออกเซลฟี่ตอนออก
เลือดผมเหลือหนึ่ง คุณเจอ
เออจะมีตัวออก
เอาเซลฟี่ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้มาเดี๋ยวกูเซลฟี่ให้ ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยลิกลิกกุ๊บลิกกุ๊บ
อันหนึ่งสองสาม
เป็นไง ไม่ไม่ไม่ครบคนไม่ครบไม่ครบ
มันต้องขึ้นป่ะ
กำลังจะท
นี่ก็ได้ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ตรงนี้ฮะ
อ้า
นี่ไงนี่ไงเอาที่ กูอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่อ้าว
เข้าไปข้างบนไปขึ้นไปนี่ดิขึ้นไปนี่
ำตัวติด
ว้าวรอดชีวิต
หลอดหลอดหลอดโอ้
เย้
โอเคครับนี่คือบุที่เดี๋ยวรอด โอเคครับหมดพอดี <laughs> ไป
สอนอยากช่วยคุณมิยุกิมากเลยแต่คุณมิยุกิเขาอยู่บนเพดานอะเราแบบมีทางช่วยวะ
Footage
ไม่มี
มีไม้แบบว่าแหย่ลงมาป่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปนี่ก่อนกาย
หืม
เขียวคนนึงเว้ย เขียววะ
เอาเอานี่ใช่ไหม
นี่คุณกาย
โอเค
แล้วก็ เราเอาซีดีไปตาม
โอ้ซีดี
ก็เอาแผ่นนี้ไป
เอาไปเอาไปดูเอาไปดู
เออทุกคนมาดูทุกคนมาดูทุกคน
ทุกคนมาทุกคน ไปดูไปดู
ทุกคนพร้อมทุกคนพร้อมมามา
ดู
นั่ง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 
มียุกิห้อยหัว ลำวง
ครบตียังครบตีนะครบตีโอ้โอ้
ก่อนดูก่อนดูก่อนดู
ไปแพท
ใส่นะใส่นะครบนะครบนะ
ใส่เลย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 
ไปเลยไปเลย
นี่นะครับ โอเคนี่สุดที่สุดโอ้
เดี๋ยวผมไปถ่ายบล็อกเล่นเนี่ย
มันปิดยังไงวะ
Ready ready to go ไปกันดีกัน
โอ้โห ไหน
ไหนกูขยันผักกูด้วย
อะไรวะ ตากล้องเนี่ยตากล้องไหนวะ
มันตอนนี้มันอยู่ข้างหลังคุณกายแบบอยู่ข้างหลัง
อะไรวะ มองอะไรกูมองอะไรกู
ไม่เห็นเหรอ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วผมก็เห็น
อย่าเดี๋ยว
ผลักมันผลักมัน ผลักมันคนสู้ ขยี้มัน โอ้โห เฮียฟังไม่รู้เรื่องเลย ข้างบนนั่นเกิดอะไรขึ้น โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จหนึ่งเสร็จหนึ่ง โอ้โหเละเละ เละ อยู่ไหนอยู่ไหนมากูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว อุ้ย ปิ้วปิ้ว แม่ง wind walk ใส่กูแม่ง wind walk ใส่กูเมื่อกี้ โอ้โห
ไปแล้ว
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ชีวิต
หลอดหลอดหลอดโอ้
เย้
save
โอ้
เฮ้ยพันหกพันหก
ดูเลยนะ
เออเยอะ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 
เยอะเลย
โอ
โอ้พันหก้ว่ะ
คอนเทนต์คุณภาพ
คุณภาพว่ะ
สามพัน โอ้
นอนเลยนอนเลย
เราเหลืออีกตั้งสามวันเนี่ย
เหลือตั้งสามวัน
เฮ้ย
เอาเตียงริม
มันต้องมีคนสังเวยวะ
ก็คือคนสองเว้ย
มันต้องไปนอนโอ้โหดูแต่ละคนนอนโอ้โห นอนกินที่จังวะ
ใครมาเอากูอยู่บนเตียงอีกแล้ว
กดเลยปะโอ้ กล้องอยู่นี่ครับกล้องอยู่นี่
กาย
ฮะเฮ้ยมึงมาแล้วเหรอ
หลังข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหโอ้โหไปแล้วโตเกียวดิฟไปแล้วหนึ่งคนเมื่อกี้ โอ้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 เขาไปเร็วมาก
รอดเฉย อืมแห้ง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งว่ะ ตัวอยู่ข้างหลังมันอะ
โอ้ โอ้เรียบร้อยกูกูเรียบร้อย กูอยู่ไหน
ออกมาแล้วนี่กล้ามาแล้ว
ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ดี
เออมีมีคนเอ๊ะเมื่อกี้มีคนเอ๊ะ
มึงได้ถ่ายไปตอนที่อยู่ข้างใน
ถ่าย
ไปนี่โลแกนทอยถ่ายส่งคนเร็ว เอาหน่อย
อุ้ยอุ้ยกูเพิ่งเห็นเลยเมื่อกี้เลย นั่นแหละ
เออใครโดนเป่าหัวใครโดนเป่าหัว
โอ้โหปิวปิว เอาไงครับเอาไง
คุยอะไรกันอะไรเอามาได้ไหม
เฮ้ยกูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้อง
มึนมึน
สั่นปะ
มึนมึน
แบตหมด เออเป่าใส่เลเซอร์ ไม่ตาย
มืดชิป มืดสุด กูตายหรือเปล่าเนี่ย นี่กูตายหรือเปล่า กูรอด กูไม่รอดกูรอดแล้ว โอเคครับโอ้รู้สึกเหมือนจะไม่รอด โอเคครับรอดอยู่ ตอนนี้เหลือสี่เหลือสี่คน <laughs>
อยู่ข้างบนแล้วนี่
เอ้า โอเคครับ เหมือนจะรอดครบทุกคน นูน สองสามสี่ ห้า เอาเฮียเดี๋ยวเข้าไปแล้ว ใคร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 เป็นไร อ๋อนี่ครับ อ่าโอเค เขาโดนไล่อยู่ เอาขึ้นไปแล้วเอาเฮียเข้าไปแล้ว <laughs> เข้าไปในนั้นแล้ว หนักเลย
หันหน้ามาหากูหันหน้ามาหากูเดิน
หมดแล้ววิวหมดแล้ว โอ้ย มึงหมดแล้วหมดแล้วไปกลับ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  กลับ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  กล้องหมดแล้วพี่กล้องหมดแล้ว
คุณสอนก่อนแล้วได้เลือดนะ
What ใช่เหรอ
นี่ไงนอน
พี่มิ้งเหรอ
คุณสอนมาก่อนพี่มิ้งเร็ว
เฮ้ยรอบนี้ต้องได้วิวดีดิวะ รอบนี้เรามีสองเวอร์ไปหนึ่ง ปึ๊บ โบ๊ะ โอ๊ะมาครับ มาครับ หนึ่งล้านวิวอยู่ในมือผมหนึ่งล้านวิวอยู่ในมือผมคนเข้าที่ทุกคนประจำที่ โอ้ยเหี้ยเหมือน Family Guy เลย มา <laughs> Let's go ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโตเกียวดิฟไปแล้วหนึ่งคนเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้เขาไปเร็วมาก โอ้เรียบร้อยกูกูเรียบร้อย กูอยู่ไหน เพิ่งเห็นเลยเมื่อกี้เลย นั่นแหละ โอ้ย
ปิวปิว เราไปที่หนึ่งสปาเกตตี้
เอาไงครับเอาไง
คุยอะไรกันเลยเอาไม่ได้เลย
เฮ้ยกูเป็นตะกล้องกูเป็นตะกล้อง กูตายหรือเปล่า นี่กูตายหรือเปล่า
โดนแดก
รอดรอดรอด
รอด
<laughs>
รอดแล้ว
มันมองไม่เห็นเหรอ
โอเคครับรอดอยู่โอ้แถวนี้บรรยากาศค่อนข้างน่ากลัว ตอนนี้เหลือสี่เหลือสี่คน โอเคครับ เหมือนจะรอดครบทุกคน หนึ่ง สองสาม
ที่มีการซูมด้วย
ห้า โอเคเดี๋ยวเข้าไปแล้ว ใคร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 เป็นไร อ๋อนี่ครับ อ่าโอเค เขาโดนไล่อยู่ เอาขึ้นไปแล้วเอาเฮียเข้าไปแล้ว เข้าไปหมดแล้ว
หันหน้าผากกูหันหน้าผากกูหันหน้าผากกู
เข้าไปพอดี
ได้ได้พี่ได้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 
save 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 เอาขึ้นไป
โอ้ของดี
เฮ้ยคนดูสองเคเนี่ยเราผ่านแล้วปะเนี่ยโอ้เก่งมากทุกคน
โอ้ใช่
เมอร์นี่
สามพันหก
เร็วเร็วเร็ว
โอเคฟันดีแล้วฟันดีแล้วโอ้เดี๋ยวนะ
เราอีโมมาทั้งอันเลยอ่ะ
โหซัมโหซัม
โคตรซ้ำ